สาย บี ก็คือจังหนับครับ
ลองปืน
ขอขอขอบคุณจังหนับมากนะฮะวันนี้นะฮะที่มาร่วมงานกับเรานะครับผมผมรับจังหนับมากเลยนะฮะไปก่อนเลยครับ และอีกหนึ่งทีมนะที่ไม่มีโอกาสพลิกแล้วครับน้ำร้อนนะฮะเพื่อนๆเราชาวจันทบุรีนะครับ
หาย
ไปถึงไหนแล้วตอนนี้ Infinity อยู่ในสนามครับกำลังโม่อยู่กับ สวัสดิ์ศรีราชาฮะ ถ้าสวัสดิ์ศรีราชาแพ้จะมีผลดีกับใครหรือเปล่า ไม่ได้ด้วยฮะสวัสดิ์ศรีราชาแพ้ไปเลยนะฮะ
เนี่ยหนึ่ง
อุ้ยเอาแล้วด้วย แต่ถ้า Infinity แพ้ครับ
ตัวใหญ่บอลลูนอีก
Infinity แพ้ก็ล่อแรกครับคู่นี้แพ้ไม่ได้ฮะแต่แน่นอนที่สุดครับ ในสนามนะยังไม่รู้ผลนะครับระหว่าง Infinity และสวัสดิ์ศรีราชาครับต้องการหนึ่งเดียวฮะสำหรับคู่นี้ ชาโดและปาจีนแอร์ซอฟครับติดเกาะฮะโอ้โหชาโดเล่นกับปาจีนแอร์ซอฟด้วยเอาแล้วฮะ ไม่ใช่ว่าจะกินได้นะครับไป ดอทฟอร์เก็ตกับชลบุรีแอร์ซอฟเอาแล้วคู่สุดท้ายนี่ยิ่งสนุกเลยครับ สนุกมากครับโปรแกรมในวันนี้ นะฮะและทีมที่มาในวันนี้นะครับ
เสียงหนึ่ง
ทีมที่มาในวันนี้ทั้งหมดนะฮะทุกทีมนะฮะ ดีกรีนี่แบบไม่มีใครเป็นรองใครเลยนะครับแข่ง โอ้โหเอาแล้วครับ
ทีมแล้ว
เอาแล้วครับในสายตาผมตอนนี้ครับสวัสดิ์ศรีราชาภาค สวัสดิ์ศรีราชาภาคครับ Infinity มา Infinity มามีผลอะไรกับธนบุรีแอร์ซอฟไหม Infinity สามห้าครับ เอาแล้วฮะ